ข้อ สิบห้า โจทย์กำหนดให้ ศูนย์ น้อยกว่า สี่ เอ็น ลบ สามสิบเจ็ด น้อยกว่า ยี่สิบเจ็ด เมื่อ n เป็นจำนวนเต็มบวก ข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง ข้อ หนึ่ง n น้อยกว่าเท่ากับ สิบห้า แต่มากกว่าเท่ากับ สิบ ข้อ สอง n น้อยกว่า สิบห้า แต่ว่ามากกว่า สิบ ข้อ สาม n น้อยกว่าเท่ากับ สิบหก ข้อ สี่ สิบ ขอโทษค่ะ ข้อ สี่ n น้อยกว่าเท่ากับ สิบหก แล้วก็มากกว่าเท่ากับ สิบ เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้เรามาเริ่มเลย น้องถ้าน้องอ่านตรงนี้น้องค่อยๆทำนะ น้องบางคนเห็นโจทย์นี้ โอ้โห ยากจังพี่มีทั้ง ทั้งฝั่งนี้ทั้งฝั่งนี้เลยจริงปะ ทำได้หลายวิธี แต่ว่าวิธีที่ ง่ายๆ เพื่อให้น้องมองออก น้องมองอย่างนี้นะ พี่เอา พี่ยกตัวอย่าง พี่ยกสมการลงมาก่อน จะได้ว่า สี่ เอ็น ลบ สามสิบเจ็ด เนี่ย มันอยู่ระหว่าง ศูนย์ กับ ยี่สิบเจ็ด ถูกไหม อยู่ระหว่างหมายความว่ายังไง หมายความว่าเราสามารถแยกสมการนี้ออกเป็นสองอันได้นั่นเอง น้องจะแยกสมการออกมาว่าเป็นอะไร น้องก็จะได้ว่า อ๋อ สี่ เอ็น ลบ สามสิบเจ็ด เครื่องหมายอันนี้คือเครื่องหมายมากกว่า ศูนย์ ถูกไหม อีกสมการหนึ่งก็คือ สี่ เอ็น ลบ สามสิบเจ็ด น้อยกว่า ยี่สิบเจ็ด เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถเอาสองอันเนี้ยไปแก้หาคำตอบได้ น้องก็จะได้ค่า n ออกมาว่า n ของเรามีค่าอยู่ระหว่างเท่านี้ถึงเท่านี้นะ โดยที่ n คือจำนวนเต็มบวกด้วยนะเน้น เพราะฉะนั้นน้องก็เริ่มแก้เลย เริ่มแก้ที่ฝั่งซ้ายก่อนละกัน ฝั่งซ้ายบอกว่า สี่ เอ็น ลบ สามสิบเจ็ด มากกว่า ศูนย์ ย้ายลบไปก็จะได้ว่า สี่ เอ็น มากกว่า สามสิบเจ็ด เอา สี่ จากเดิมที่คูณอยู่ย้ายไปฝั่งตรงข้ามต้องเอาไปหารถูกไหม ก็ได้เป็น สี่ สี่ คูณอะไรที่ สามสิบเจ็ด สี่ เก้า สามสิบหก ถูกไหม แสดงว่ามัน เก้า กับอีกนิดนึง อ่ะ สมมุติ สี่ เก้า สี่ สาม หก เหลือเศษ สิบ ถูกไหม สี่ สอง แปด เก้าจุดสอง อ่ะ เดี๋ยวพี่ติดไว้ก่อนนะพี่มามันเป็นจุดจุดจุดเรื่อยๆแหละ แต่ว่าไม่จำเป็นแล้วเราหาแค่ทศนิยมตำแหน่งเดียวพอสำหรับการคิดโจทย์ข้อนี้ละ อ่ะ เพราะฉะนั้นมาตรงนี้ มาแก้ที่สมการฝั่งขวาบ้าง สี่ เอ็น น้อยกว่า จากเดิมมันลบสามสิบเจ็ดถ้าเราอยากย้ายสามสิบเจ็ดไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งก็ต้องกลายไปเป็นบวกถูกไหมเพราะฉะนั้นสามสิบเจ็ดบวกกับยี่สิบเจ็ดกลายเป็น หกสิบสี่งงเปล่าเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ถูกไหมสามบวกสองเป็นห้าทดหนึ่งเป็นสิบหกเอ้ยเป็นหกก็จะได้เป็นหกสิบสี่ก็จะได้ว่า n เอาสี่ไปหาร สี่ หนึ่ง สี่แล้วเศษสอง สี่ หก ยี่สิบสี่ ทีนี้โจทย์ข้อนี้เราก็จะได้ว่าอ๋อ n ของเราเนี่ยนะมีค่ามากกว่า เก้าจุดสอง ตึ๊ดๆแต่ว่า n มีค่าน้อยกว่าสิบหกแต่เขาดันบอกเงื่อนไขที่สำคัญมากเลยสำหรับโจทย์ข้อนี้คือเป็นจำนวนเต็มบวกถูกไหมจำนวนเต็มบวกคืออะไร จำนวนเต็มบวกคือจำนวนเต็มที่มากกว่าศูนย์นับได้เช่นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบที่พี่ไล่ไปเนี่ยคือจำนวนเต็มบวกถูกไหมถามว่า หนึ่งจุดห้า เป็นจำนวนเต็มบวกไหมไม่ถูกไหมเพราะว่ามีจุดห้ามันเป็นเศษไม่นับเป็นจำนวนเต็มแล้วเพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้ถ้าบอกว่า n มากกว่า เก้าจุดสอง แต่น้อยกว่า สิบหก โดยที่มีเงื่อนไขสำคัญคือเป็นจำนวนเต็มบวกพี่ถามว่า n มากกว่า เก้าจุดสอง ถ้า n จะมีค่าเท่ากับ เก้า ได้ไหมไม่ได้เพราะอะไรเอ่ย เพราะว่ามากกว่า เก้าจุดสอง ถ้า เก้า เฉยๆมันน้อยกว่าถูกไหมฉันก็ผิด n ก็จะมีค่าได้ตั้งแต่ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เป็นต้นไปสำหรับฝั่งนี้ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งบ้างล่ะ n น้อยกว่า สิบหก ถามว่า n เป็น สิบหก ได้ไหมไม่ได้เพราะว่าน้อยกว่า สิบหก ก็ต้องไล่ถอยหลังจาก สิบห้า สิบสี่ สิบสาม ไปเรื่อยๆเรื่อยๆถูกไหมแต่สองอันนี้เป็นสมการเดียวกันชั้นสองอันนี้เราก็ต้องมาคิดคุณสมบัติเทียบกันถูกไหม ถ้า n อันนึงเป็นได้แต่ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง แต่ว่า n อีกฝั่งหนึ่งมีลิมิตกับเราว่าอ๋อ ฝั่งหนึ่งเป็นได้มากกว่าเท่านี้นะแต่อีกฝั่งหนึ่งจะต้องน้อยกว่าเท่านี้คือมากสุดอะคือเป็นสิบ แล้วเอ้ยมากสุดคือเป็นสิบห้าแล้วน้อยสุดคือเป็นสิบถูกไหมเราก็เริ่มดูเลย ข้อหนึ่งบอกว่าอ๋อ n เนี่ยอยู่ระหว่างสิบถึงสิบห้าถูกเปล่าข้อนี้ถูกต้องถูกไหม เพราะว่ามากกว่า เก้าจุดสอง ตัวแรกที่เจอเลยก็คือสิบไปจนถึงสิบห้าถูกไหมซึ่งเป็นตัวที่ มากที่สุดเท่าที่เป็นจำนวนเต็มนั่นเองส่วนข้อสองผิดตรงไหนไม่มีเครื่องหมายเท่ากับเพราะว่าอะไร n สามารถเป็นสิบได้ n สามารถเป็นสิบห้าได้ถูกเปล่าชันข้อนี้ก็ผิด ส่วนข้อสาม n น้อยกว่าเท่ากับสิบหกโหผิดตั้งแต่สิบหกแล้วเพราะว่าอะไรเอ่ยเพราะว่า n มีค่าน้อยกว่าสิบหกไม่ใช่น้อยกว่าเท่ากับชั้นนี้ก็ผิดถูกไหมแถมว่า n ต้องมีเงื่อนไขว่าต้องมากกว่า เก้าจุดสอง อีกมันจะน้อยไปจนเป็นศูนย์ได้เปล่าไม่ได้ถูกปะใช่ข้อนี้ก็ผิดส่วนข้อสุดท้ายก็ผิดเหมือนกันคือฝั่งเนี้ยมีค่าเท่ากับสิบได้แต่ว่าฝั่งนี้ต้องมีค่าน้อยกว่าสิบหกนั่นเองถูกไหมไม่ใช่น้อยกว่าเท่ากับฉะนั้นข้อนี้ข้อที่ถูกต้องมีข้อเดียวคือข้อหนึ่งนั่นเองคือ n มีค่าอยู่ระหว่างสิบถึง สิบห้า ในรูปที่ n เป็นจำนวนเต็ม สรุปวิธีการคิดโจทย์ข้อนี้ โจทย์ให้ข้อมูลมาและให้เงื่อนไขสำคัญมาว่า n เป็นจำนวนเต็มถูกปะฉะนั้นน้องก็ต้องเอาสองอันเนี้ยแยกฝั่งกันแล้วก็คิดแล้วเอามารวมกันว่า n ของเรามีค่าเป็นอะไรได้บ้าง น้องก็จะได้ว่าถ้า n เป็นจำนวนเต็ม n มีค่าได้ตั้งแต่สิบเป็นต้นไป ส่วนส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะได้ว่าอ๋อ ถ้า n เป็นจำนวนเต็มบวกนี่นะ n มีค่าได้ตั้งแต่สิบห้าถอยหลังลงมา ฉันเท่ามารวมกัน n ก็มีค่าได้ค่ะสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ซึ่งมีค่าตรงกับช้อยข้อหนึ่ง เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องสำหรับโจทย์ข้อนี้นะคะ